มาลูกมา
ไปก่อนแค่ก่อนต้อง เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาหาแล้ว
มาลูกมา
ไปกระโดด เพื่อนมาหาส้มถึงนี่
เดี๋ยวไปเลย
นอนแต่ส้มไม่ต้องลุยน้ำพี่ก่อน
<laughs> ชื่ออะไร ฉันก็
เสือแพนด้าตามหาส้มถึงที่นี่ก็เหมือนกันนี่
ใช่ นี่เลย มันได้กลิ่นไง ฉันก็ชาร์จแบตอยู่ยังไม่นี่เลยแค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง
ดีมันไม่มาตอนเรานั่นเนี่ย
ใช่ ใช่โอ๊ต ฝนตกนะลูกนะ พอแล้วพอแล้ว เข้าบ้านแล้วพอแล้ว แล้วก็บ้านแล้วลูกแล้ว โดนเรียกอะ พอแล้ว